เป็นไปได้หรือไม่ที่ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra จะเป็นสมาร์ทโฟนจอโค้งรุ่นสุดท้ายของ Samsung หลุดภาพตัวเครื่องจริงของ Redmi K สี่สิบ เผยดีไซน์กล้องหลังแบบใหม่ และรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาพร้อมกัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ
With the advanced camera of the Galaxy Note X.
แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารเนี่ยฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกดีกว่า ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Samsung คือหนึ่งในผู้นำเทรนด์นะครับที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการสมาร์ทโฟนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง หนึ่งในเทรนด์ที่ประสบความสำเร็จก็คือดีไซน์หน้าจอแสดงผลแบบขอบโค้งครับที่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนต่างทำตามกันนะครับจนกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ไปสำหรับสมาร์ทโฟน high-end ในตอนนี้ก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาเนี่ยดีไซน์จอขอบโค้งกลับมีการตอบรับจากผู้ใช้งานที่ไม่ค่อยดีมากนักเท่าไหร่นะครับและมักจะเป็นประเด็นที่ถูกนำไปถกเถียงกันอยู่บ่อยครั้งด้วยขณะเดียวกัน Samsung ก็ส่งสัญญาณบอกเป็นไกลๆแล้วว่าเขาพยายามลดความสำคัญของหน้าจอที่โค้งลงไปเป็นไปได้หรือไม่ว่า Samsung นั้นอาจจะเลิกผลิตสมาร์ทโฟนที่มีจอโค้งในเร็วๆนี้ ความเป็นไปได้ของจอโค้งนะครับในวงการสมาร์ทโฟนเรารู้จักดีไซน์ขอบจอที่มีความโค้งในครั้งแรกเนี่ยอยู่บน Samsung Galaxy Note แปด เมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับซึ่งจุดเด่นของมันก็คือหน้าจอด้านข้างนะครับที่มีความโค้งเป็นบริเวณหนึ่งซึ่งจะเป็นตำแหน่งการวางของแอปพลิเคชันต่างๆรวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆด้วยช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าถึงแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วและดูการแจ้งเตือนได้อย่างดีนะครับต่อมาในปี สองพันสิบห้า ก็ได้นำดีไซน์ดังกล่าวไปใช้ใน Galaxy เอส หก Edge โดยเปลี่ยนจากจอโค้งข้างเดียวเนี่ยเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับที่เรียกว่า Dual Edge หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับดีไซน์จอโค้งก็อยู่คู่กับสมาร์ทโฟนตระกูล S แล้วก็ Note Series มาตลอดจนกลายเป็นสัญลักษณ์พรีเมียมที่ขาดไม่ได้ไปซะแล้วจากความสำเร็จของ Samsung Galaxy Note แปด แล้วก็ Galaxy เอส หก Edge ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเจ้าอื่นนะครับก็เริ่มทำไม่ว่าจะเป็น แอล จี Sony Huawei OnePlus แล้วก็ Xiaomi ต่างก็เคยเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอโค้งมาทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นเพียงเจ้าเดียวนะครับที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีจอโค้งก็คือ Apple นั่นแหละดีไซน์จอโค้งเริ่มวิวัฒนาการไปเรื่อยนะครับจนแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเอามาพัฒนาโค้งแบบโค้งมากๆเลยที่เรียกว่า Waterfall Display ครับที่เราเคยเห็นกันในสมาร์ทโฟนล่าสุดอย่าง Huawei Mate สามสิบ Pro ก็เคยเห็นมาแล้วนะครับประโยชน์ที่แท้จริงของขอบจอโค้งเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากจะเป็นลักษณะของความโค้งที่ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วนะครับประโยชน์การใช้สอยของจอโค้งก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันสังเกตได้ว่า Galaxy Note แปด เป็นต้นมาเนี่ยจอโค้งจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่น้อยลงเรื่อยๆจากพื้นที่เอาไว้ดูการแจ้งเตือนนะครับและเข้าถึงแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วก็กลายเป็นขอบโค้งเปล่าๆที่ไม่มีฟีเจอร์อะไรพิเศษเลยความสามารถในการแจ้งเตือนต่างๆถึงแอปพลิเคชันเนี่ยก็ถูกตัดออกไปบ้างด้วยใน Edge Panel นะครับขณะเดียวกันผู้ใช้บางส่วนก็พบว่าจอโค้งเนี่ยทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนลำบากกว่าเดิม บางคนก็เผลอไปกดบริเวณจอโค้งทำให้ทัชตัวเครื่องได้ไม่ค่อยติดดีนะครับ Samsung กำลังจะเลิกทำจอโค้งหรือเปล่า ในปีนี้นะครับสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบ ยังคงมีดีไซน์จอโค้งอยู่ แต่หากสังเกตดีนะครับ เราจะพบว่าความโค้งลดลงไปเยอะนะครับกว่ารุ่นก่อนหน้านี้เล็กน้อย ส่วนในปีหน้าเนี่ยหากข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนี้ถูกต้องนะครับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series และ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus จะมาพร้อมกับหน้าจอแบนราบที่มีเพียงรุ่นท็อปอย่าง เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เท่านั้นที่มีขอบจอโค้งนะครับสะท้อนให้เห็นว่า Samsung นั้นกำลังลดความสำคัญของขอบจอโค้งลงไปเรื่อยๆ เป็นไปได้หรือไม่ว่า Samsung ก็จะตระหนักถึงปัญหาของจอโค้งเช่นเดียวกัน และกำลังพยายามให้มันค่อยๆหายไปจากวงการสมาร์ทโฟนนะครับ การตัดสินใจของ Samsung ส่งผลต่อวงการสมาร์ทโฟนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะ Samsung คือหนึ่งในผู้ผลิตหน้าจอสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนพรีเมียมหลากหลายแบรนด์ต่างก็ใช้หน้าจอแสดงผลของ Samsung ทั้งนั้นเลย หาก Samsung เลิกผลิตหน้าจอขอบโค้งเนี่ยผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเจ้าอื่นก็อาจจะเหลือทางเลือกไม่มากนักนะครับ อาจจะมีการปรับไม่ใช้จอโค้งแล้วบ้าง หรืออาจจะพลิกแพลงไปในรูปแบบอื่นก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ดีนะครับ บทความหรือว่าข้อมูลที่เรานำมาเสนอเนี่ย เป็นเพียงแค่ข้อมูลสมคบคิดเท่านั้น อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้นะครับ และเพื่อนล่ะครับ มีความคิดเห็นอะไร ถ้าหาก Samsung ไม่ใช้จอโค้งแล้วเราโอเคไหมสำหรับมือถือ flagship ของเขานะครับ กระเถิบมาที่ข่าวที่สองกันดีกว่า เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์จีนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อย่าง Redmi เค สี่สิบ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของตัวเครื่องของ Xiaomi Mi สิบเอ็ด หลุดออกมาบ้างแล้วแหละ ล่าสุดนะครับก็ได้มีภาพของ Redmi เค สี่สิบ ตัวเป็นๆออกมาให้เราได้เห็นกันเพิ่มเติมด้วย โดยภาพดังกล่าวนะครับให้เห็นถึงดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่อง ซึ่งแตกต่างออกไปจากตัว Redmi เค สามสิบ อยู่พอสมควรเลยทีเดียว ภาพตัวเครื่องจริงนะครับที่หลุดออกมาที่เผยให้เห็นในคราวนี้เนี่ยจะเห็นกล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกันมาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ครับอยู่บนโมดูลสี่เหลี่ยมมุมซ้ายนะครับ ซึ่งต่างจาก เค สามสิบ ที่มีกล้องเรียงกันเป็นแนวตั้งอยู่ตรงกลางของตัวเครื่อง และมีดีไซน์ในลักษณะของวงกลมล้อมเอาไว้นะครับ พลิกกลับมาที่ด้านหน้าของหน้าจอเนี่ยจะเห็นตำแหน่งกล้องเซลฟี่เจาะรูขนาดเล็กอยู่ตรงกลางด้านบน แต่น่าจะแปลกใจตรง ยู ไอ เนี่ยแหละของตัว Redmi เค สี่สิบ ที่ปรากฏออกมานั้นเนี่ยไม่ใช่ เอ็ม ไอ ยู ไอ ตัวล่าสุดจากทาง Xiaomi แต่คาดการณ์ว่าจะเป็น ยู ไอ สำหรับตัว Developer เท่านั้น นอกจากนี้นะครับยังโชว์ให้เห็นถึงสีของตัวเครื่องที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ยังมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลที่ยังคงไว้อยู่ที่ขอบด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ รวมถึงลำโพง แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี ส่วนเสียบซิม แล้วก็ micro เอส ดี card จะอยู่ที่ขอบด้านซ้ายของตัวเครื่องครับ คาดการณ์ว่าตัว Redmi เค สี่สิบ น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ เนื่องจากว่ารุ่น เค สามสิบ ก็เปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า คือนานมากแล้วแหละ ใกล้ถึงช่วงที่จะเปิดตัวสักทีหนึ่งนะครับ ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ก็สำหรับแฟนๆ Xiaomi ก็เก็บตังค์รอก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและก็นี้ของเราต่อไป ถ้าหากใครต้องการรับชมข่าวสารเพิ่มเติมอีก สามารถไปติดตามเราในช่วงเย็นได้นะครับ ในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB มีการอัปเดตข่าวสารในทุกวันเหมือนกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับ ไปกดติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนมาพบกับข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย